สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ต้องถือได้ว่าสดใหม่ นี่ไม่ใช่หรอก ก็คือ อ่ะสั้นๆเลย จริงหรือไม่ ลึกๆ คุณต้องแบบ ดูใจตัวเองนะ ลึกๆนะ อันนี้เป็นคนที่เกี่ยวอันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนที่เกิดวัน อาทิตย์จนถึงวันเสาร์นะคะ ก็ สำหรับ คนที่มี energy feminine หรือว่าผู้หญิงนะคะ จริงหรือไม่ลึกๆในใจ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ขอมองโน้ตนิดนึง คนที่เกิดวันอาทิตย์ ลึกๆแล้ว คุณมีความเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการ มีลูก ไม่อยากมีลูกอะไรประมาณเนี้ย หรือถ้ามีแล้วจะเลี้ยงยังไง จะโอเคไหมอะไรเงี้ย คือมีความกังวลเยอะ หรือถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากมีลูกเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ รู้สึกมีความกังวลเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกายของตัวเอง อยู่ดีๆวันดีคืนดีส่องกระจกก็จะแบบมีอะไรผิดปกติบ้างไหมกับร่างกายฉันอะไรประมาณเนี้ย คือมีความกังวลกับสองเรื่องเนี้ยค่อนข้างมาก จริงไหมคะ <laughs> แล้วก็ไปต่อคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ ชอบอะไรที่ ขอใช้คำว่าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ไม่ใช่เป็นคนอยากได้อยากมีนะ แต่เป็นคนที่ถ้าสมมติว่าตั้ง เป้าหมายอะไรในชีวิตไปแล้วจะรู้สึกว่า จะต้องทำให้ได้ แล้วก็ต้องมีในสิ่งนั้นนะที่เราอยากได้ เช่นสมมติเนาะอยากมีบ้านหลังใหญ่ตกแต่งด้วยทุกอย่างเป็นสีขาวหมดอะไรเงี้ย ก็จะต้องได้ตามนั้น มีความมุ่งมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงเกี่ยวกับ อะไรที่มันเป็น สิ่งที่เป็นมูลค่าสิ่งของวัตถุ ประมาณนี้ค่ะ จริงหรือไม่ <laughs> ไปต่อกับเพื่อนที่เกิดวันอังคาร นะคะ วันอังคาร จริงหรือไม่ที่ลึกๆแล้ว คุณรู้สึกอยู่ลึกๆว่าตัวเองอะไม่เหมาะ กับการที่จะ อยู่ใน long term relationship หรือว่า long married life ก็คือ การแต่งงานนะคะ อยู่กินกับคนคนนึงไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ย ถามตัวเองดูว่าลึกๆ คุณเชื่อเรื่องนี้ไหม หรือมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะ กับชีวิตการแต่งงานแบบระยะยาวอ่ะ ความสัมพันธ์ระยะยาวมากๆอะไรเงี้ย อยู่กับคนคนเดียวไปตลอดชีวิตตื่นเช้ามาแล้วเห็นหน้าคนเดิมทุกวันอะไรเงี้ย ลึกๆ จริงหรือไม่ ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะ <laughs> ไปต่อกันเพื่อนที่เกิดวันพุธนะคะ เพื่อนที่เกิดวันพุธ จริงหรือไม่ที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากมี ครอบครัวที่แฮปปี้ ถ้าไม่เชิงว่าแต่งงานแล้วมีครอบครัวที่แฮปปี้ ก็คือคุณอยากจะทำให้คนในครอบครัวของคุณมีความสุข ทำให้พ่อมีความสุข ทำให้แม่มีความสุข หรือคุณโตมากับใคร คุณก็อยากจะทำให้ชีวิตเขาเหล่านั้นน่ะมีความสุขแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด อะไรไม่เคยกินก็อยากพาไปกิน ที่ไหนไม่เคยไปเที่ยว ก็อยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวอะไรเงี้ย ทำให้ครอบครัวมีความสุขอะค่ะ จริงหรือไม่ <laughs> ไปต่อกันเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส จริงหรือไม่ที่ลึกๆแล้วอะ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง แต่คุณจะแสดงออกให้โลกรู้ ให้โลกเห็นว่าคุณโอเค คุณอยู่ได้ คุณแฮปปี้ แต่จริงๆแล้วอะลึกๆในใจ หรือว่าเบื้องหลังอะ มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมากมาย แต่คุณไม่ต้องการให้โลกรับรู้ คุณต้องการให้โลกรู้เฉพาะในมุมที่ดี มุมที่โอเค ไม่ต้องการให้ใครมารู้เรื่องราวของชีวิตคุณเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย จริงหรือไม่ ผู้หญิงที่เกิดวัน ผู้หญิงหรือว่า energy feminine นะคะ ที่เกิดวันศุกร์ วันศุกร์นะคะ จริงหรือไม่ที่คุณน่ะ รู้สึกว่าคุณลึกๆในใจแล้วอะ รักครอบครัว รักคนรัก รักสามี รักภรรยามากๆ ยอมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คนที่คุณรักเนี่ย มีความสุข มีสุขภาพที่ดี มีรอยยิ้มนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นอะไรก็ตาม แม้แต่แบบดาวเดือนคุณก็จะ คือถ้าต้องทำอ่ะ คุณจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้น และนำมาให้คนที่คุณรัก เพราะคุณอยากเห็นเขามีความสุข จริงหรือไม่ <laughs> แล้วก็มาจบที่วันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์เนาะ จริงหรือไม่ที่ลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดใจร้อน แล้วก็หัวร้อนง่ายมากๆกับทุกอย่างบนโลกใบนี้ รู้สึกว่าแค่ใบไม้ร่วงคุณก็โมโหได้ แต่คุณจะแสดงออกไหมเป็นอีกเรื่องนะ แต่ว่าลึกๆในใจแล้วอะ คุณรู้ว่าตัวเองแบบหงุดหงิด แล้วก็โมโห แล้วก็ไม่อยากยอม ไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ จริงหรือไม่ <laughs> โอเค วันนี้มาสั้นๆนะคะ คือมันแบบ คือเค้กไปลองอ่าน ไปลองศึกษามา ก็เลย take note มา แล้วก็ลองมาแชร์ดู เผื่อว่าอยากรู้ว่าตรงหรือไม่ตรง เพราะเค้กไม่เคยศึกษาเรื่องของคนที่เกิดวันต่างๆเลย เอาจริงๆวันเหล่านี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวนะ ดังนั้นก็ให้เวลาเค้กศึกษาหน่อย แล้วเดี๋ยวจะมาแชร์อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็มีอะไรคอมเมนต์บอกได้ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ